สวัสดีครับ วันนี้ Holiday Trip
เราจะไปกินอะไร
เราจะไปกินผัดไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ MRT สุขุมวิทนะครับ ผัดไทยร้านนี้ ขอบอกเลยว่าเป็นที่เด็ดที่สุดในย่านห้วยขวางนะครับ เจ้าของรางวัลมิชลินสตาร์1ดาว 3 ปีซ้อนนะครับ วันนี้เราจะลองไปชิมกันดู แต่ขอบอกเลยก่อนเลยว่า
ว่า
เราไม่เคยไป
เออใช่ไม่เคยไป
<laughs> เป็นการเดินทางไปครั้งแรกนะครับเพื่อนๆก็ลองติดตามชมดูว่าเราจะเดินทางไปยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับ ตอนนี้เวลานี้ถึงสถานีห้วยขวางที่เรียบร้อยครับ ปลายทางที่ไหนไม่รู้ครับ ต้องติดตามดูครับผม ถึงแล้วห้วยขวาง ขึ้นอีกชั้นหนึ่งเหรอ เอาละครับ ตอนนี้ผมลงวินมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ อยู่หน้าซอยอินทามละ 47 นะครับ ป้าบอกว่าไอ้ร้านบ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่านอยู่ในซอยนี้นะครับ ป้าบอกอยู่ท้ายซอยตามลายแทง ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าซอยครับ
อันนี้เป็นในซอยอินธรรมละ 47 นะครับ ดูนู่นคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ครับ ยังไงครับ วินมอไซค์ก็อย่างมั่วเลย หน้าซอยก็หน้าซอยจริง ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ตายแล้ว โอเคครับ เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ร้านมันตั้งอยู่ตรงไหน
นะครับ ตอนนี้ผมเข้าซอยอินทามละ 47 เดินทางมา ตัวร้านบ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่านน่าจะเป็นร้านนี้นะครับ ตามลายแทง น่าจะเป็นร้านนี้ แน่ๆ นี่นะครับ ร้านใหญ่ผัดไทยโบราณ ครับผม เจ้าของรางวัลมิชลินสตาร์ 3 ปีซ้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองดูเมนู
นี่หน้าตาก็เป็นเมนูอาหารนะคะ
นะครับ ตอนนี้กับข้าวมาถึงแล้วครับ ผัดไทยนี่ ชื่อร้านบอกว่าเล็กกุ้งสดกากหมูนะครับ เผ็ดปานกลาง ผมสั่งพิเศษ ดูได้อย่างเยอะเลย น่าจะแดกไม่หมดดูทรงแล้ว ขอโซยสักคำ
มันไม่ได้สั่งแค่จานเดียวนะทุกคน มันสั่งของมันสองจาน
สั่งสอง ขอสอง ดู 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 ดูเข้าปาก โอ้สุด เผ็ดพอดีมาก เผ็ดพอดี อีกสักดอก เอาแบบนี้นะ ดอกนึงดูครับเพื่อนๆดู ดู ดูชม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 เข้าปากเข้าปากเข้าปาก ที่สุดของการกิน มาเดี๋ยวคำเดี๋ยวคำ ดู ดูนี่กินข้าวกินคำใหญ่ๆแบบนี้ กินคำยังไง ดูดู ดู ดูเข้าปากเข้าปาก
เข้าปากไม่หมดด้วย
สุดยอด ฟินมากกากหมูโคตรฟินเลย ฟินสุดจริงขออนุญาตกินนะครับเพื่อนๆ ครับผมโอเค
มันจะต้องกินให้หมดนะ
ล้ำขนาด ไปแล้ว เสิร์ฟต่อ เอาละครับปิดจ็อบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับร้าน บ้านใหญ่ผัดไทยเตาถ่านนะครับ เจ้าของรางวัลมิชลินสตาร์1ดาว และเป็นเจ้าของรางวัลมิชลินสตาร์ ถึง3ปีซ้อนนะครับ ในปี 2018 ที่ได้ 2019 ที่ได้ แล้วก็ล่าสุดเป็นปี 2020 นะครับสำหรับการเดินทางมากินอาหารวันนี้ ก็ ทุลักทุเลพอสมควรนะครับผมแต่ก็ ปลายทางก็คือได้ทานอาหารที่อร่อยก็คุ้มค่าแล้วสำหรับการเดินทางวันนี้นะครับ สำหรับ EP นี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ